นะครับยังภูมิลำเนาเพราะฉะนั้นแล้วส่วนที่สำคัญในการขนส่งส่วนที่สำคัญในการลำเลียงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถุงขยะติดเชื้อหรือว่าถุงแดงนะครับถังพ่นยาฆ่า นะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดสุโขทัยนะครับแล้วต่อไปการติดเชื้ออย่างซ้ำซ้อนนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นและก็สำคัญอย่างยิ่งนะครับในการดูแลพี่น้องครับถุงขยะติดเชื้อที่จะใช้ในการเก็บขยะติดเชื้อไม่ให้เกิดการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยท่านธนูผู้ประเสริฐในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ท่านเป็นบุคลากรที่สำ
สนุนเรื่องของอุรุคลังอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสนามด้วยนะครับ ที่มอกีฬาแห่งชาติแต่จริงๆหลายครั้งแล้วนะครับ ที่อบจ.สุโขทัยได้ให้การ
ที่ได้คุยกับทางสาธารณสุขเอาไว้ก็อยากจะ อบจเนี่ยอยากจะเป็นอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการประสานงานกับกู้ภัย นะครับ เราจะกู้ภัย มันจะเป็นก้าวต่อไปในการที่จะทำศูนย์หนึ่งหกหกเก้าด้วยในส่วนของสาธารณสุข ของอบจ.สุโขทัยเพราะว่าตอนนี้อบจ.สุโขทัยได้ตั้ง ได้ตั้งกองสาธารณสุขแล้ว ผมขออนุญาตท่านสาธารณสุขเมื่อสักครู่นี้บอกว่าผมจะมาตกปลาในอ่างที่นี่ใครอยาก